สวัสดีครับ Prime Sports นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวถุงเท้าโกเซนนะครับตัวนี้เป็น Made in Japan นะครับของแท้นะครับนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเกรดเดียวกับ Yonex Japan เลยนะครับนะฮะตัวที่นักกีฬาระดับโลกใช้นะครับนะฮะตัวนี้จะเป็นข้อประมาณกลางๆนะครับนะฮะตัวยางเนี่ยทนมากบอกเลยทนจริงๆนะครับด้านบนถุงเท้าเนี่ยนะครับจะเป็นผ้าตะข่ายระบายอากาศนะครับนะฮะก็จะเหมือน Yonex เลยนะครับนะฮะส่วนด้านล่างนะครับข้างล่างเนี่ยจะบุหนานุ่มเลยนะครับแต่ก็ไม่ได้หนามากเหมือนผ้าวูนะพวกนี้หนาปกตินะครับหนาพอ support นะครับนะฮะแต่รุ่นนี้นะครับเขาเน้นตรงส้นเท้าเห็นไหมฮะตรงส้นเท้าเนี่ยเขาจะเย็บหนาขึ้นมาเลยนะครับนะช่วยเรื่อง การเจ็บส้นเท้าการเจ็บรองช้ำด้วยนะครับนะฮะรุ่นนี้จะมีด้วยกัน4สีนะก็จะมีสีขาวสีเทานะครับนะสีกรมท่าสีดำนะครับนะฮะ Yonex เองโกเซนเองมิซูโน่เองของแท้นะครับพูดถึงเนี่ย ประหยัดกว่า ถุงเท้าที่ไม่ได้คุณภาพนะครับบางทีถุงเท้าที่ไม่ค่อยได้คุณภาพเนี่ยเราซื้อใส่นะครับ2อาทิตย์นึงหรือเดือนเนี่ยนะครับต้องเปลี่ยนแล้วนะเพราะผ้ามันย้วยนะครับแต่พวกนี้นะครับใส่ไปครับ 2-3 ปีบางทีเนี่ยใส่จนผ้าด้านล่างนะครับนะฮะบางนะครับขาดนะครับนะฮะยางตรงขอบข้อเท้ายังตึงอยู่เลยนะครับนะอันนี้ประสบการณ์ใช้ด้วยตัวเองเลยนะครับนะฮะทนมากนะครับนะฮะพวกนี้นะครับใช้ได้ 2-3 ปีเนี่ยใช้ยาวๆจะประหยัดกว่าที่เราไปซื้อคู่หนึ่ง ไม่กี่บาทนะครับแล้วก็เปลี่ยนบ่อยๆนะครับนะฮะเนี่ยอันนั้นเปลืองกว่าอีกนะครับนะฮะก็ถุงเท้าดีนะครับแล้วเป็นผ้าที่แบคทีเรียด้วยนะครับนะฮะก็ใครสนใจของแท้นะครับก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะครับที่ Prime Sport นะครับรุ่นนี้ก็จะมีสีนี้นะครับมีทั้งยูนิเซ็กและ Women นะครับนะใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับที่ Prime Sport นะครับสวัสดีครับ